กองทัพต้องเป็นของประชาชนไม่ใช่ของเผด็จการ กองทัพต้องปกป้องชาติไม่ใช่ปกป้องอำนาจเก่าๆ ประเทศนี้ต้องจบยุคล้างสมองตั้งแต่วันนี้เสียที วันนี้วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์เป็นวันเลือกตั้งล่วงหน้า และมีทหารหารหลายๆคนต้องออกไปใช้สิทธิ์ในวันนี้ ผมขอให้ทุกท่านยืนอยู่บนผลประโยชน์ของตัวเองและประเทศชาติ จงเลือกจากเจตนาจริงๆของคุณ อย่าให้ใครมาใช้ความกลัวมาล้มล้างความคิดของคุณ อย่าให้ใครมาใช้อำนาจในเครื่องแบบมาบีบบังคับคุณ ปากกาอยู่ในคูหา คุณไปเลือกอนาคตของคุณเองได้อย่างอิสระ หยุดล้างสมองทหาร หยุดใช้กองทัพเป็นโล่มนุษย์ของเผด็จการ วันนี้ประเทศไทยมีเรื่องที่น่าอับอายเกิดขึ้นหนึ่งเรื่อง คือกองทัพไทยกำลังถูกใช้เป็นโรงงานผลิตความกลัวทางการเมือง เขาเรียกทหารไปอบรมบอกว่าจะสอนประวัติศาสตร์ชาติ แต่ความเป็นจริงแล้วสอนให้เกลียดฝ่ายที่ประชาชนเลือก สอนให้กลัวประชาธิปไตย สอนให้เชื่อว่าใครแก้รัฐธรรมนูญคือศัตรูของชาติ นี่มันไม่ใช่การศึกษา แต่นี่คือการล้างสมองคนในเครื่องแบบ และรู้ไหมครับว่าเขากลัวอะไรมากที่สุด เขากลัวความจริง ถึงขั้นยึดมือถือของทหารทุกคนไม่ให้บันทึก ไม่ให้ถ่ายภาพ ไม่ให้ถ่ายวิดีโอ ไม่ให้เก็บหลักฐาน เพื่อให้ไม่ให้หลุดรอดออกไปข้างนอก ผมขอถามดังๆว่าถ้าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริง ทำไมต้องทำเหมือนเป็นค่ายลับของเผด็จการ ถ้าเป็นเรื่องจริง ทำไมต้องกลัวแสงแดด ทำไมต้องกลัวการตรวจสอบ ทำไมต้องกลัวการบันทึกเทป คำตอบชัดมากๆ เพราะสิ่งที่ทำอยู่มันสกปรก เขาอ้างคำว่าชาติมาบังหน้า แต่ข้างในคือการปกป้องอำนาจของตัวเองทั้งสิ้น เขาเอาทหารชั้นผู้น้อยเป็นโล่มนุษย์ กันไม่ให้ประชาชนเห็นความจริง และเขายังใส่ร้ายฝ่ายการเมืองว่าล้มชาติ ล้มสถาบัน ล้มกองทัพ ทั้งที่มันไม่มีหลักฐานแม้สักชิ้นเดียวที่เป็นรูปธรรม นี่คือสูตรโกงอำนาจของเผด็จการทั่วโลก ในการสร้างศัตรูปลอมๆ ปลูกฝังความกลัว และใช้กองทัพคุมประชาชน และคนที่โดนหลอกและใช้งานหนักที่สุดก็คือทหารชั้นผู้น้อย คนที่ไม่มีสิทธิ์แม้กระทั่งการปฏิเสธการอบรม ไม่มีสิทธิ์แม้กระทั่งถาม ไม่มีสิทธิ์แม้กระทั่งเถียง แม้กระทั่งไม่มีสิทธิ์ในการคิดต่างด้วยซ้ำ ถือปืนเพื่อชาติแต่ถูกปล้นสมองโดยผู้มีอำนาจ นี่มันความยุติธรรมตรงไหน ปัญหามันไม่ใช่ที่ทหาร ปัญหาคือคนที่ใช้ทหารเป็นทาสทางการเมืองเพื่อรักษาอำนาจของตัวเองนี้ และผมจะพูดให้แรงกว่านี้อีก ถ้าการเมืองฝ่ายประชาชนคือภัยต่อชาติจริง ทำไมต้องใช้คำโกหก ถ้ารัฐธรรมนูญนี้ดีจริง ทำไมต้องห้ามคนตั้งคำถาม ถ้าอำนาจนี้ชอบธรรมจริง ทำไมต้องกลัวเสียงของประชาชน เพราะความจริงมีอย่างเดียวคือ เขารู้ว่าอำนาจของเขามันไม่ชอบธรรม เขารู้ว่าคนรู้ความจริงแล้วเขาจะหมดอำนาจ เขาเลยต้องรีบล้างสมองทหารชั้นผู้น้อยในกองทัพไว้ก่อน ประเทศใดที่ใช้กองทัพ เพื่อเป็นเครื่องมือทางการเมือง ประเทศนั้นไม่มีวันเป็นประชาธิปไตย และประเทศใดที่ล้างสมองทหาร ประเทศนั้นคือเผด็จการเต็มรูปแบบ ผมขอพูดกับทหารชั้นผู้น้อยทุกคนตรงนี้ คุณไม่ใช่เบี้ยทางอำนาจของใคร คุณคือประชาชน คุณคือผู้เสียภาษีเหมือนกับเรา คุณคือครอบครัวของเรา คุณเจอค่าครองชีพแพงไม่ต่างจากเรา อย่าให้ใครเอาความกลัวมาครอบหัวใจของคุณ อย่าให้ใครใช้เครื่องแบบของคุณปกป้องอำนาจอันสกปรก วันนี้เราต้องลุกขึ้นมา ไม่ใช่เพื่อล้มล้างกองทัพ แต่เพื่อล้มการใช้กองทัพเป็นเครื่องมือของเผด็จการ เราจะลุกขึ้นเพื่อคืนอำนาจให้กับทหารไทย คืนเสรีภาพทางความคิดให้คนที่ถือปืน และประกาศให้รู้ทั่วประเทศว่ากองทัพต้องเป็นของประชาชนไม่ใช่ของเผด็จการ กองทัพต้องปกป้องชาติไม่ใช่ปกป้องอำนาจเก่าๆ ประเทศนี้ต้องจบยุคล้างสมองตั้งแต่วันนี้เสียที วันนี้วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์เป็นวันเลือกตั้งล่วงหน้า และมีทหารหารหลายๆคนต้องออกไปใช้สิทธิ์ในวันนี้ ผมขอให้ทุกท่านยืนอยู่บนผลประโยชน์ของตัวเองและประเทศชาติ จงเลือกจากเจตนาจริงๆของคุณ อย่าให้ใครมาใช้ความกลัวมาล้มล้างความคิดของคุณ อย่าให้ใครมาใช้อำนาจในเครื่องแบบมาบีบบังคับคุณ ปากกาอยู่ในคูหา คุณไปเลือกอนาคตของคุณเองได้อย่างอิสระ นี่คือสิ่งที่ผมจะฝากไว้ให้กับพี่ๆทหารทุกคนในวันนี้ จึงเรียนมาเพื่อโปรดพิจารณา สวัสดีครับ บ๊ายบาย